ป๋อม เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยสิ
ก็เหมือนกับที่ฉันเขียนไว้ที่ เฟซบุ๊ก นั่นแหละ
พี่ด้านหน้า พี่ปิดแอร์ยังครับ
พี่ไม่ได้ปิดแอร์พี่เปิดฮีเตอร์เลย
แล้วทำไมเขายังไม่ถอดผ้าพันคออีกอะพี่
ใจเย็นๆดิวะเดี๋ยวเขาถอด ถามมาได้ไม่ดูหน้าตัวเองนะ น้องป๋อมครับ คือวันนี้พี่ขอโทษทีนะ ร้านพี่แอร์มันเสีย ไอโช
ครับพี่
โทรตามช่างเด้
ได้ครับ เออพี่ พอดีผมลืมเอาแว่นมา
รีบเลยรีบเลยรีบโทรเลย
ได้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 แป๊บนึงนะ
เร็วเร็วเร็วจังหวะนี้โทรเลยแต่สัญญาณไม่มี
เอออืมเออเบอร์อะไรนะขึ้นขึ้นต้นด้วยว่าอะไรนะ
ตาแกมองไม่ชัดแกก็ห่างทางทางหน่อย
แล้ว
ศูนย์สอง
นี่ไง
เออสัก
อ๋อเจอเจอเจอละเจอละเจอ
ฮัลโหล
เจอเลยนะ
ละ
เจอกี่เบอร์
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ค่ะ
ชัดไหมพี่
ชัดเจนเลยว่า เขาทำรอยจริงๆอ่ะ น้องป๋อมเนี่ยน้องป๋อม ไม่น่าทำแบบนี้เลยว่ะ
แล้วจะเอาไงต่อดีพี่ไปบอกพวกพี่ปราบภัยเลยไหมครับว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกอะ
จะพึ่งนะเว้ย ให้ป๋อมเนี่ยเข้าใจว่าพวกเราทะเลาะกับพวกนั้นนั่นแหละดีแล้ว เผื่อบางทีนะเว้ยเราจะได้หลอกถามป๋อมได้อีก
อืม แล้วพี่คิดว่าหลักฐานเนี้ยช่วยอาจารย์พอกดได้ยังไง
พี่ว่ายังว่ะ คือเราต้องหาหลักฐานเพิ่มอ่ะมันยังไม่พอ
เป็นไงบ้างวะ
แป๊บนึงนะพี่อุ้ย
ได้เรื่องไหมเนี่ย
พี่
อันนา
เอาเอาเอา
อันนา เฮ้ยอันนาอันนา เฮ้ยพี่เฮ้ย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 โทษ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 
โอ้โหทิ้งผมเฉยเลยอะ
เร็วๆดิวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงดิพี่
เดี๋ยวนี่เธอทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มปั๊ม
ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย การทำแบบนี้เนี่ยมันเกือบทำลายอนาคตของคนคนหนึ่งเลยนะ
ปอมเขาสารภาพกับทางโรงเรียนไว้หมดแล้วนะว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยก็เพราะว่าเขากลัวโดนไล่ออกเนื่องจากว่าทุจริตเขาก็เลยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาให้ตัวเองดูน่าสงสาร
โอ้โหน่าสงสารอาจารย์ครับแต่นี่มันคือการที่ เขาคิดถึงแต่ตัวเองนะอาจารย์เขาไม่ได้สนใจเลยว่าอีกคนนึงหรือ คนอื่นๆเนี่ยเขาจะมีผลกระทบอะไรบ้าง
ใช่ แบบนี้ต้องแชร์ให้ทุกคนได้รู้เหมือนที่เขาทำกับอาจารย์ครับ
ใช่ถูกต้องเลยโชว์ จะได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ซะบ้าง
นี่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 ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นเนี่ยแล้วอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าเขาจะเป็นยังไงล่ะ
เขาทำกับอาจารย์ขนาดนี้อาจารย์จะปกป้องเขาทำไมคะ
คำว่าโอกาส โรงเรียน ให้โอกาสกับครู ได้ให้ครูได้มีโอกาสสอนเด็กนักเรียนที่นี่ต่อไป และครูเองก็อยากจะให้พวกเธอให้โอกาสกับป๋อมเขาด้วย เพราะว่าครูเชื่อว่า ไม่แน่นะสักวันหนึ่ง เขาจะเรียนรู้คำว่าโอกาส แล้วเขาจะให้โอกาสกับคนอื่นเหมือนกับที่พวกเราได้ให้โอกาสกับเขาในวันนี้
ก็ได้ครับอาจารย์ แต่ว่านี่เป็นเพราะพวกเราเห็นแก่อาจารย์นะครับ
ขอบใจมากทุกคน ยังไงเดี๋ยวผมขอขอตัวไป พบกับครูที่นู่นก่อนนะว่าจะคุยเรื่องให้ป๋อมได้เรียนที่นี่ต่อ ขอบใจมากทุกคนนะ
ครับผม
ว่าแต่แกสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยไปหาทางมาช่วยอาจารย์เผากดจนได้อะ
มันแน่อยู่แล้วเว้ย
โอ้โห โม้เลยได้ที
แต่ว่าเรื่องของโชว์เนี่ยยังไม่จบนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่โชว์เนี่ยว่าอันนาไว้ตั้งเยอะไง บอกว่าอันนาเนี่ยซื่อแล้วแถมยังตะคอกเสียงดังใส่อันนาด้วย ว่าอันนาทำไม
จริงจริง
ขอโทษ นี่ไง โชว์ โชว์ช่วยอาจารย์เผากดไม่ให้ถูกไล่ออกแล้วไงนี่ไงแก้ตัวให้แล้วไง
โอ้ยดีมากเลยโชว์ แต่มันคนละเรื่องกัน
เออมันคนละเรื่อง
เรื่อง
เออจริง
คนละเรื่อง
ไม่ช่วยกันมาเฮ้ย
ไม่ได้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  คนละเรื่องกัน เรียบร้อยโดนยาพิษ
เออ แต่ผมว่ามันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ
เสียดายอะไร
ก็ถ้าอาจารย์เผากดออกไปอ่ะแล้วมีอาจารย์สาวๆสวยๆอึมๆเข้ามามันก็น่าจะ work นะพี่
ไอ้แดน
นี่เธอสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
เรียนอนุบาลมาด้วยกันเลยนะ นอนกินนมข้างๆกันเลย
ว่าแต่น้องแอมนี่มีผู้จัดการส่วนตัวยังครับ
พี่แอมครับ อย่าคิดสั้นเลยครับ
อยู่สวยๆบนโลกก็ดีแล้ว อย่าไปลงนรกกับพี่ลาดหน้าเลย แดน
ครับ
คือช่วงนี้เขามีรับแคสงานอะไรบ้างไหมอ่ะ คือพี่อะอยากลองทำดูบ้าง
เอออยากจะลองไปทำกับพี่ที่โมชั่นไหมอ่ะ คือว่าตอนนี้เขากำลังหาเด็กมา cast อยู่เหมือนกัน
เขา cast กันในบ้านนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันในบ้านอย่างเงี้ยแหละ ว่ามันประหยัดงบอะ
รับงานไหมครับ
รับค่ะ
และคิดไงล่ะ ทั้งสามคนเลย
มันก็แล้วแต่ค่ะพี่ว่างานมันยากง่ายแค่ไหน
แค่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่าโรงแรมพวกปีสองคนจ่ายให้